สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมนะพี่นะประจำวันที่อ่าสิบสี่ทับหนึ่งทับหกแปดนะพี่นะอ่าอันนี้ก็จะเป็นช่วง อี พี ของรอบเย็นนะครับผมเป็นรอบเย็นนะพี่นะ มีมาแบ่งปันหนึ่งชุดครับผมราคาแตกต่างกันออกไปนะพี่นะเราเดี๋ยวลองอ่าเลือกลองรับชมกันดูก่อนครับผมช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจตรงไหนครับผม อ่ามาเริ่มเป็น องค์นี้จะเป็นสมเด็จปกโพนะพี่นะอ่าเป็นวัดเสด็จครับผมสอพันธกิจปีหนึ่งห้านะนี่มีฝังตะกรุดสามดอกนะครับผมนี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมนี่ อันนี้ก็จดหมายเลขจดราคาแล้วก็มาแจ้งผมก็ได้นะพี่นะ ราคาจะได้ตรงกันเนาะพี่เนาะ นี่ จะเป็นสมเด็จปกโพรายการที่หนึ่งนะพี่นะนี่ครับ นะครับวัดเสด็จ ปีสองห้าหนึ่งห้าครับผม อันนี้มีฝังตะกรุดเนี่ยอยู่ด้านในนะพี่นะ สามดอกครับผม ไม่รู้ว่าจะส่องเห็นหรือเปล่านะ อยู่ด้านในเลยครับผม นี่ครับนี่ เอาองค์นี้หมายเลขหนึ่งนี่ขอสักห้าร้อยบาทนะพี่นะขอห้าร้อยบาทหมายเลขหนึ่ง ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสอง นี่องค์นี้ เนี่ยเขาเขียนไว้แปดห้าแล้วก็เขียนอะไรไม่รู้นะเนี่ย เนี่ย เจ้าของเขาเขียนไว้แบบนี้เลยนะ เนี่ย นะครับดูฐานเนี่ยเห็นปะ เนี่ย ตั้งขึ้นมาเป็นฉากเลยนะครับเนี่ยนะครับ แต่ไม่รู้ที่นะพี่นะสำหรับ รายการนี้นะเพราะสมเด็จรายการนี้ เนี่ย เจ้าของเขาเขียนไว้อะไร แปดห้า หนึ่งแปดห้าหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้ยิ่งหนักเลยเนี่ยเขียนอะไรไว้ก็ไม่รู้นะ นะครับ เดี๋ยวลองเลือกลองพิจารณากันดูนะพี่นะนี่อ่าสำหรับรายการที่สองนี้ขอห้าร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สามเป็นพระคันธราชอ่าแม่ชีบุญเรือนนะเป็นเนื้อดินครับผมอ่าวัดสารนาถ วัดสารนาถนะเนี่ยนานๆเจอทีเลยครับผมเป็นพระแม่ชีบุญเรือนนะครับผม นี่ ครับ ตรงนี้รายการที่สามนะพี่นะ นี่ นะครับนี่องค์นี้รายการที่สามนี่ขอห้าร้อยบาทนะครับนี่ผมขอห้าร้อยบาทรายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่เป็นปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ว อ่า วัดปากทะเลเนี่ยเก่าๆเลยนะเห็นไหม นี่ นิ้วมือนี่แบบว่า สวยเลยนะครับผมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม องค์นี้ได้เนื้อหาเก่าๆมาเลย นี่ แล้วเป็นพิมพ์ทรงแบบนี้ด้วยนะเนี่ย นะครับนี่ องค์นี้หมายเลขสี่นะพี่นะขอสักห้าร้อยบาทครับผมขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นพระกิ่ง น่าจะเรียกเป็นพระกิ่งชัยวัดไหม เนี่ยแบบเนี้ย องค์นี้เนื้อหาดีเลยนะ แต่ผมไม่รู้ที่นะเนี่ยเห็นไหมเขาอุดอะไรไว้นะครับ แต่องค์นี้ผมว่าเนื้อหาดีเลย เนี่ย ดูครับ เผื่อพี่ท่านได้ทราบที่นะครับผมองค์นี้ผมไม่ทราบที่จริงๆเลย เนี่ย แต่ชอบเนื้อหานะเนี่ย นะครับ นะดูครับ เนี่ย ผมว่าองค์นี้เนื้อหาสวยเลยครับผมเนี่ย เอาองค์นี้หมายเลขห้านี่ขอห้าร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จโพย้อยหมายเลขหก สมเด็จโพย้อย หมายเลขหกครับผม นะครับนี่ องค์นี้หมายเลขหกครับผมขอห้าร้อยบาทครับผม ขอห้าร้อยบาทหมายเลขหก ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ดเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะครับนี่ปิดตาหลวงปู่โตะเป็นรุ่นร้อยสิบเอ็ดปีนะเป็นรุ่นร้อยสิบเอ็ดปี องค์นี้อ่าจะไม่มีตะกรุดนะไม่ได้ฝังตะกรุด นี่จะดูนิ้วมือครับผม นี่ นี่ครับ เป็นรุ่นร้อยสิบเอ็ดปีครับผม ดูพิมพ์ทรง แหมพี่ท่านใดอยากได้ไปบูชาครับผมนี่ เห็นไหม อาจจะเป็นรุ่นร้อยสิบเอ็ดปีนะพี่นะ นี่ครับ ปิดตาหลวงปู่โตะครับผมนี่ ครับน้ำมันตังอิ๋วนี่ขึ้นมาให้ได้เห็นเลยนะพี่นะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เอานี้หมายเลขเจ็ดอ่าหมายเลขเจ็ดนี่ขอสักห้าร้อยบาทนะพี่นะขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขแปด องค์นี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันปีสามห้าอ่ารุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะ องค์นี้จะได้เป็นตะกรุดเงินสองดอกนะ ออกไหม ผมไม่อยาก ไอไปจับเขามากนะตรงนี้ นี่ นี่ครับ นี่เป็นรุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะพี่นะรุ่นนี้ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะ อาจจะเป็นตะกรุดเงินนะเนี่ยเห็นไหม ผมว่าฝั่งสองดอกนะเนี่ย องค์นี้หมายเลขแปดนะพี่นะหมายเลขแปดผมใส่กล่องเดิมให้ก่อน หมายเลขแปดนี่พร้อมกล่องเดิมขอห้าร้อยบาทเท่ากับรุ่นเมื่อกี้นะพี่นะนี่รุ่นเพชรลุงโรจน์ขอห้าร้อยบาทหมายเลขแปด ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าองค์นี้จะเป็น พระหลวงพ่อเต๋นะปีหนึ่งหกครับผมนี่ พระหลวงพ่อเต๋ปีหนึ่งหก นี่ครับโครงท้องเต๋นะพี่นะ นี่ปีสองห้า หนึ่งหกครับผมในรายการนี้ องค์นี้หมายเลขเก้านะพี่นะขอห้าร้อยบาทครับผมหมายเลขเก้าขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมหมายเลขสิบนี่ นี่องค์นี้กิ่งทางมากเลยนะนี่ เป็นอุดแผ่นเงินนะครับผมนี่ใต้ฐานเป็นอุดแผ่นเงิน หมายเลขสิบครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบครับผมขอห้าร้อยบาทครับผมขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดอ่าเป็นหมากทุยวัดหนังนะ นี่เป็นหมากทุยวัดหนัง หมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ องค์นี้หมายเลขสิบเอ็ดนี้ขอห้าร้อยบาทครับผมขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหมายเลขสิบสอง เขาจะเรียกรุ่นอะไรนะรุ่นแซยิดหรือเปล่านะพี่นะ ผมก็แยกกับเขาไม่ค่อยเป็นซะด้วยของพ่อแดง นี่ นี่ องค์นี้หมายเลขสิบสองนี่ผมขอสักหนึ่งพันสองร้อยบาทครับผมขอหนึ่งพันสองร้อยบาทหมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นรูป อ่ารูปถ่ายหลวงพ่อเดิมหมายเลขสิบสาม นี่ รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมหมายเลข สิบสามพร้อมเลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้เลยนะ นี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ นี่ นี่องค์นี้ประหลอดท่วมเลยนะนี่เห็นไหม นี่ครับเห็นไหม ประหลอดขึ้นท่วมเลยครับผมเอานี้หมายเลขสิบสามนี่ขอห้าร้อยบาทครับผมขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่ อ่าเป็นลิงแกะไม่แน่ใจว่าจะเป็นงาหรือจะเป็นอะไรนะ เนี่ย เป็นลิงแกะแบบนี้นะ เนี่ย เห็นไหม แกะมาแบบนี้นะ อ่าชิ้นนี้หมายเลข สิบสี่อ่าผมขอสัก สามร้อยบาทนะ อ่ะ เนี่ยขอสักสามร้อยบาทลิง หมายเลขสิบสี่ตัวเล็กๆครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้า อ่าเป็นเขี้ยวแกะเสือนะนี่เขี้ยวแกะเสือ นี่ นี่ก็เป็นตัวเล็กๆเหมือนกันเลยครับผม นี่ เดี๋ยวผมวัดขนาดแป๊บหนึ่งนะ อ่าฐานประมาณ ครึ่งนิ้ว ตีประมาณครึ่งนิ้วสูงประมาณสองเซนครับผม นี่องค์นี้ องค์ที่สิบสี่นี่ อ่าขอสักสี่ร้อยบาทนะ ขอสักสี่ร้อยบาทหมายเลข สิบสี่นี่ขอสี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นเสือหมายเลขสิบห้านี่ แล้วมาคู่กัน อ่าองค์นี้จะเป็นเขี้ยวยาวลงมาอย่างนี้เลย นี่ เขี้ยวยาวลงมาอย่างนี้เลย นี่ ตัวเล็กๆก็จะจับส่องยากหน่อยนะพี่นะ เนี่ยประมาณ ยังไงอะประมาณ หนึ่งเซนนะเนี่ยฐานเขาประมาณหนึ่งเซน อ่าความสูง ตีไปแค่สองเซนนะพี่นะ เนี่ย ตีไปแค่สองเซนนะ เนี่ย อ่าสำหรับองค์นี้เมื่อกี้ผมแจ้งไปหมายเลขเท่าไหร่นะจำไม่ได้เอาส่องเพลินไปหน่อยเอาองค์นี้หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกนะ เสือจะมีแค่สองสองสององค์นะจะเป็นหมายเลขสิบห้ากับสิบหก อ่าองค์นี้หมายเลขสิบหกนี้ขอเท่ากันกับเมื่อกี้นะสี่ละบาทขอสี่ละบาท บางทีส่องเพลินไปลืมนับนะพี่นะอ่าต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอครับผม หมายเลขสิบเจ็ดครับ องค์นี้หมายเลขสิบเจ็ดนี่ขอห้าร้อยบาทครับผมขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปดองค์นี้จะเป็นพระอา เจ้าคุณนอนะเนี่ยเป็นของเจ้าคุณนอนะครับ สองเห็นหรือเปล่าเพราะว่าเขาเลี่ยม เหมือนคล้ายๆเลี่ยมวินเทจและเลี่ยมเลนด้วยอ่ะ ลงรักปิดทองแบบมัน มาอย่างนี้เลยนะด้านหลังก็จะมีเกศา เนี่ยเป็นของเจ้าคุณนอนะครับผมนะรายการนี้ เนี่ย เนี่ยองค์นี้รายการที่สิบแปดครับผมเอาขอสี่ร้อยบาทครับผมสี่ร้อยบาทรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้า องค์นี้เป็น รูปเหมือน เนี่ย หลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสเป็นรูปเหมือนนะเป็นพระผง รูปเหมือนหลวงพ่อคง วัดวังสัพพรสครับผม ด้านหลังนี่ยันชัดเจนเลยนะ นะครับ แต่ข้างบนก็จะมีอันนี้หน่อยนึงนะ อาจจะได้เห็นเนื้อหามวลสารด้านในเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ได้เห็นข้างในเลยนะครับผมนี่ อ่ะองค์นี้หมายเลขที่สิบเก้านี่ขอ ห้าร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเก้าขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวด รายการที่ยี่สิบ นี่พร้อมเลี่ยมกรอบเงินหนาๆหนึ่งใบ เหรียญนี้ รายการที่ยี่สิบครับผม นี่ ตรงนี้รายการที่ยี่สิบนะขอสัก อ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม เหรียญนี้รู้สึกจะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะแต่ผมดูก่อน นี่เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มครับผมวัดกลางบางแก้ว นี่เหรียญหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วนะพี่นะเหรียญนี้ นี่ครับเหรียญสวยๆเลยนะพี่นะ แล้วเลี่ยมกรอบแบบว่าหนาๆมาเนี่ยหนาๆเหมือนกับเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ผมลืม ดูให้ดูกรอบเงิน เห็นไหมเขาจะเลี่ยมมาสไตล์เดียวกันเลยหนาๆปึ๊กอย่างนี้เลย เอานี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี่ผมขอสัก เท่ากันนะพี่นะขอสักเท่ากันหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนี่ย ดูแค่ค่าเลี่ยมกรอบเงินก็ น่าจะมีเป็นพันแล้วนะพี่นะเนี่ยขอสักหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผมถูกใจยังไงก็โทรมาสอบถามก่อนได้ครับผม ต่อไปเป็น หมายเลขยี่สิบสอง ในองค์นี้ยี่สิบสองอ่าเป็น อะไรนะ หลวงพ่อสาคร สมเป็นขุนแผนหลวงพ่อสาครเนื้อโซนชมพู นี่ นี่ครับผม ขุนแผนหลวงพ่อสาคร เนื้อโซนชมพูครับผม ไม่รู้จะส่องเห็นหรือเปล่านะ นี่ วัดหนองกลับครับผม ตะกรุดเงินสองดอกนะ นี่ นี่ครับผม เอาองค์นี้หมายเลขที่ ยี่สิบสองนะพี่นาขอสัก สี่ร้อยบาทครับผมขอสี่ร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสาม ตรงนี้จะเป็นงานะครับผมนี่ เป็นงาแกะ หลวงปู่ทิมยืนนะ องค์เนี้ย เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย องค์นี้พอดี <laughs> มีพี่ๆเขา อยากขอดู <laughs> รูปภาพชัดๆนะพอดีไม่ไม่ได้เล่นไลน์อะไรอย่างนี้นะ ผมเอาออกมาให้ดูแล้ว ออกมาให้ดูอีกทีนึงนะพี่นะนี่นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่เพราะว่าเขาไม่ได้ อันนี้เป็นกรอบเงินเนี่ย อันนี้เป็นกรอบเงินแล้ว เนี่ยเห็นไหมเขาเขาไม่ใช่เป็นฝาปิดนะเขาเลี่ยมเขาเลี่ยมปิดงาไปเลยเนี่ย เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเจ้าของเขาจะเรียกว่าอะไรนะงาน้ำนมอะไรไม่รู้ผมก็เรียกกับเขาไม่ถูกแต่ได้แกะเก่าๆมาแบบนี้เลยนี่ นี่ ผมลองเช็ดให้ดูนะ เพราะว่าเห็น มีพี่เขาถามมาครับผม นี่ ว่าองค์เนี้ย น่าน่าน่าใช้นะพี่นะ เนี่ยครับดู แล้วดูเขาแกะได้แบบ เห็นไหมเอาเกาแบบนี้เลย นี่นี่ นี่ นะครับ เนี่ย เนี่ยองค์นี้เป็นงาแกะ อ่าหลวงปู่ทิมยืนนะ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสาม ผมใส่ให้ก่อน แต่ต้องไปล้างหน่อยนะพี่นะผมว่า นี่ผมได้มาแบบนี้เลยบ้านๆแบบนี้เลยไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวผมใส่ค้อยใส่ห่วงให้ที่หลังนะเอาองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสามเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะพี่นะขอสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะเป็นงาแกะนะครับผมนี่เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดู เนี่ย ฐานก็ประมาณครึ่งนิ้วนะ ความสูง ประมาณสามเซนครึ่งครับผมนี่สามเซนครึ่งครับผมคือไซส์ กำลังแขวนอ่ะอ่าขอสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาท รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบสี่ หลวงพ่อเงิน น่าจะ ปืนแตกนะผมว่าผมว่าผมมองนะน่าจะเป็นรุ่นปืนแตกนะ นะองค์นี้ ลองลองพิจารณากันดูก่อนนะพี่นะ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมเนี่ย เอานี้ขอสักสี่ร้อยบาทนะพี่นะขอสักสี่ร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าเป็นพระสมเด็จวัดไร่ขิงครับผม พระสมเด็จวัดไร่ขิง นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม นี่ ปีหนึ่งสี่ครับผมนี่ นี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้านี่ขอสักห้าร้อยบาทครับผมขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหก อ่าเป็นสมเด็จหลวงปู่คูครับผมนี่ สมเด็จหลวงปู่คูหมายเลขที่ ยี่สิบหกครับผม นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหกนี่ขอสักสามร้อยบาทนะ ขอสักสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จอ่า ถ้าจะเป็น กุอะไรอ่ะผมก็เรียกกับเขาไม่ถูกเนี่ย เห็นไหม นี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะ นะครับนะ เป็นคาบกุแบบนี้เลยนะ เนี่ย นี่ครับ นะ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนี้ขอห้าร้อยบาทครับผมผมขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผม หมายเลขที่ยี่สิบแปดครับผม องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแปดหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนี้ขอสักห้าร้อยบาทนะพี่นะขอห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้าองค์นี้จะเป็นขุนแผนเนื้อดินครับผม ขุนแผนเนื้อดิน หมายเลขที่ยี่สิบเก้าครับผมนี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้านี่ขอสามร้อยบาทครับผมผมขอสามร้อยบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายผมหมายเลขที่สามสิบ องค์นี้จะเป็นปก หลวงปู่ทิมครับผม นี่ องค์นี้จะเป็นปกหลวงปู่ทิมครับผมหมายเลขที่สามสิบนะ แต่กรอบเนี่ย เจ้าของเขาว่าเป็นทองคำขาวอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะตีเป็นว่าผมไม่รู้แล้วกันนะเนี่ยแต่สีคือจะแตกต่างกับ จากพวกเนื้อเงินนะ เจ้าของเขาบอกว่าเป็นทองคำขาวอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าดู <laughs> ผมดูไม่เป็นนะพี่นะองค์เนี้ยหมายเลขที่สามสิบนี้ขอสักหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผมขอหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่นะ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ